สวัสดีค่ะ ไกด์แพทช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทเป็นบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมค่ะ นี่นะคะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ จากอำเภอขวาวสินรินทร์ค่ะ นี่ดูความสวยงามนะคะ ผ้าไหมจากขวาวสินรินทร์นะคะ งานพรีเมียม ค่ะ ฝนตกเมื่อคืนน้ำจืดนอง ค่ะ เมฆลอยต่ำตั้งแต่เย็นแต่มันมาตกตอนค่ำผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ คิดว่ายายยื่นตังค์ให้หนูจะรีบรับ
เอาไหม
<laughs> นี่งานทอลายตะขอโบราณของอำเภอขวาวสินรินทร์นะคะ งานทอคุณภาพ
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวค่อย ไม่คือนั่นแหละพยายามสังเกตดูถ้าเจอก็รีบบอกกันเด้อ อุ้ยหนูก็กระจายข่าวตลอดเลย
อะไรเนี่ยมาป้องประกาศอะไรแถวนี้ เอ๋ <laughs> จะได้จอ มาป้องประกาศอะไรกันแถวนี้ เอิงเอย
เอย
เอิงเอ ยเอิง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 เอย
น้ำตาอยู่แถบกระเด็นเด็กกับปาก
แม่ค้าประมาณ100กว่าร้านค้า คนขาย
เนี่ยไม่เคยนับผ้าว่าของตัวเองมีอะไร
ประมาณ 200 คน คนซื้อประมาณ 20คน
ในกีก็รื้อต้นกีก็กายรื้อกายรื้อกายรื้อจือจัดกีนะเอาจะรื้อหรอเอางาน
ลายอยู่ในตัวคนมันก็สวยเพราะเป็นกระเนวใช่ไหมคะ กระเนวเนาะ ทอหางกระรอก จากไหนนี่ควาวบอ ควาวซีนริน งานทอคุณภาพนะคะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นานๆหนูจะตื่นเช้านะ อ่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าไหมเยอะจริงๆบ้านเรานะ นะคะผ้าไหมสุรินทร์เยอะจริงๆ ร้านพี่ต้อมมีคนมาดูแล้วบอกว่าอยากได้ก็ไม่รู้จะเป็นผืนไหนลองดูวันนั้นถ่ายแบบแวบๆอยากได้ก็จะไปรู้ผืนไหนเนาะดูกันชัดๆนะคะ ร้านพี่ต้อม
ถ้าสนใจมาเยี่ยมชมกันได้ที่ตลาดนัดผ้าไหม
นี่
สวย สมอตรงนั้นสวย
สมอเล่นอะไรนะเล่นเรียกว่าสมอเล่นอะไรนะเนี่ย
สมอไม่น่า
สมอทออะไรข้างล่างเนี่ย
เชิงริ้ว
เชิงริ้วเนาะอ๋อสวยดี ไม่รู้ไปไหนร้านพี่ต้อมจ้าร้านพี่ต้อม
ผ้าลายโบราณอันนี้ก็สวย
คนเมื่อกี้ใครเอ่ย
ไอ้ปุ๊
ฮะ
พอชอค่ะ
อ๋อพอชอ คนไหนเนาะเอ้ยไม่ใช่ผืนไหนเนาะที่คุณยายอยากได้ ไม่รู้นะคะร้านพี่ต้อมนะคะ
พวกผ้ามือค่ะ อันนี้ผ้าลายโบราณ
เรามาเจอร้านผู้ชายทอผ้าไหมแล้วที่หน้าตาดีด้วย สวัสดีครับ
นี่แต่คนหล่อ
ลิขิตเอกมงคล ตอนนี้ผมไปหมดแล้ว เหลือแต่ฉัน <laughs> ไปโอท็อปไหม ไปโอท็อปไหม ที่ผ่านมาครึ่งข้างปีได้ครึ่งปีได้ไปไหม
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลยบอก ผ้าไหมที่นี่ก็จะกิบเก๋ยูเลกา เนี่ยนะคะงานทอชุมพลบุรี ชุมพลบุรีนี่จะมีเอกลักษณ์เรื่องก้นหอยบ่ ลายก้นหอยบ่
ช่วยสั่งให้แต่หรือมีคนลอง
โอ้ผ้าขาวม้าสวยมาก ผ้าขาวม้าสวยมาก คุณผู้ชมดูว่าร้านค้าในตลาดนัด เยอะมากนะคะ ร้านค้าเยอะมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบแล้วก็รีบเดินแต่เช้าสวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่เลย พาชมแบบเร็วๆนะคะ มีทุกซอกนะคะมีทุกซอก เอ๊ะอันนี้มาแอบขายตลาดมืดหรือเปล่า <laughs> ยายมันอยู่ตรงซอกเลย มันอยู่ตรงซอกเลย แม่ค้าวันนี้มาเยอะนะคะแม่ค้ามาเยอะ
เดี๋ยวที่ลูกเอาสบาย ว่าไงคะ
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ใหญ่มาเหมาตลาดเหรอ
มาหาเอามาเดินชมค่ะไม่ได้มาเหมามาชม
มาเดินชมใส่เสื้อสีหวานแท้
ค่ะ
สบายดี
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
โอเคค่ะสบายดีค่ะ
ตามอัตภาพวันนี้วันคล้ายวันเกิดด้วยนะ
เอาเลยโอ้ขอให้โชคดีเฮงๆนะคะ
ครบรอบ ครบรอบ 18 ปีค่ะครบรอบ18 ปี
ฮะ 18 ปีอะไรเนาะเอาไปฝากไว้ที่ไหนหมด
อายุ ครบรอบ 18ปี <laughs> ฝาก ธนาคาร
Happy birthday นะคะ
ขอบคุณค่ะฝากธนาคารไว้นะคะ บรรยากาศนะคะ เดินให้มันเยอะๆแบบ10 นาที10 นาที สวัสดีค่ะพี่สุภาพ
ค่ะ
สีสันสดใสค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายย่อยๆอีกที ร้านพี่สุภาพจะเป็นร้าน ทอเอง
จ้า
นี่ลายอะไรคะ
ปูนี่ลายแหวนเพชรค่ะ
แหวนเพชร
มานาน
แล้วคนขายนี่มีแหวนเพชรหรือยัง
ไม่มีเลยค่ะยังไม่มีเงินซื้อ
<laughs>
จะขายผ้าไหมซื้อแหวนเพชรนี่แหละ
ขายผ้าไหมซื้อแหวนเพชร
ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า
อันนี้เป็นปักปูมกี่เมตรคะ
ตัวนี้3 เมตรกว่าค่ะไม่ถึง 4 เมตร
3 เมตรกว่า
ยังจูงได้ค่ะ
อ่ะนี่เราชมรวมๆก่อนครั้งที่หนึ่งนะคะคลิปนี้ชมรวมๆนะคะ คลิปนี้ชมรวมๆแอบถ่ายตอนแม่ค้าใจลอยก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นบรรยากาศรวมๆแบบ10 นาทีเที่ยวหมดตลาดนะคะ10 นาทีเที่ยวหมดตลาดค่ะ
คั่วไหมคะถุงละ10 บาทค่ะคั่วใหม่ทุกวันเลยจ้า อายุใกล้ๆกันสุวรรณภูมิบอกเขาอยู่พนมไพร ก็ได้อยู่บ้านตาหยวกดอก
นี่ค่ะ มีแม่ค้าตายหนึ่งศพด้วยนะคะ <laughs> แม่ค้าสลบไปแล้วหนึ่งศพ เกิดโอยนี่ แม่ค้าสลบแล้วหนึ่งคน <laughs> สวัสดีค่ะ ตรงนี้อบอุ่นนะ ตรงนี้ร้านอบอุ่นมากเลย
เอ้ย เธอมันเตือน
นี่กระเป๋าพี่แอลบอก ใหม่เลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวว่ากัน โอ้ยคนงามไม่ได้มาเจอกันนานเลยสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศจ๋า อัน
พี่เขาบอกว่ากางเกงสวย
นี้บอกอันนี้มันสำเร็จค่ะมันเป็นผ้าฝ้ายซื้อไกลพิษณุโลกค่ะ
สวยสวย
แต่ว่ามีขายที่สุรินทร์ไหมต้องรอเขาจัดงานน่ะ แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อนะไอ้ หมั่นไส้ตัวเองแล้ว <laughs> เข้าใจพูดนะ เข้าใจพูดอีกแล้วเนี่ย เอาเนี่ยเอาทรงนี้ไปตัดเป็นผ้าไหมเนี่ย เอาทรงแพทเนี่ย หนูเอาทรงพี่เนี่ยที่พี่กางเกงพี่ใส่ไปตัดเป็นผ้าไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่คือเดินรอบตลาดหนึ่งรอบ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ดาวรุ่ง พุ่งเส้นชัย สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะอบอุ่นมากเลยนะคะ ร้านค้าเยอะนะคะ นี่ แบบ เครื่องเงินก็มีนะคะ เดินอย่างนี้ค่ะ เดินอย่างนี้ค่ะ นี่เดินอย่างนี้ เดินแบบนี้ค่ะ เดินแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปย่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชม ดูนะคะ นี่ค่ะ ซื้อกันนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้ชมเหมือนมาซื้อพร้อมกับไกด์แพทเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจะได้ชมบรรยากาศนี้นะคะ สวัสดีค่ะ